สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เอกับแฟนกำลังจะออกไปเอ่อไปซื้อน้ำเพื่อนๆจ๋าหิมะก็เต็มเลยโอ้ยระวัง นี่เอาเข้า Thank you นะคะเพื่อนฮึบอือไปซื้อน้ำ Where we gonna go honey?
Walmart.
อืมไปวอลมาร์ทนะคะเพื่อนนี่ Today we gonna go wa- buy water นะ darling นะ
Yes, dear.
อืมเอจะไปซื้อเอ่อแผ่นนวดต้นคอด้วยเอ่อมันเป็นแผ่นยังไงเดี๋ยวเอเอามารีวิวให้ดูนะเพื่อนนะเอนอนนอนไม่ค่อยจะหลับอายุเยอะแล้วมันก็จะเป็นแนวนี้แหละเออทำไมคนอายุเยอะแล้วทำไมต้องทำไมต้องแบบบ่นเรื่องร่างกายอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องจริงเด้อที่คนแก่เขาละเขานวดเขาจ้างเด็กห้าบาทสิบบาทอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆเนาะเอกก็เคยโดนนะตอนเอ่อเด็กๆเนาะย่าเขาก็บอกเฮ้ยมานวดให้หน่อยดิอะไรเงี้ยนะให้กินขนมสามบาทห้าบาทดีใจนวดแป๊บๆไปละ <laughs> ซื้อขนมกิน อืมเออเพิ่งเพิ่งเริ่มมีอายุขึ้นแล้วก็เอ่อร่างกายมันก็เอ่อปวดนิดๆอะไรเงี้ยแหละเราก็ป้องกันไว้ก่อนเพื่อนแผ่นแผ่นยังไงเดี๋ยวเอกจะมารีวิวให้ดูนะคะเพื่อนๆนะแต่วันนี้ใจจริงอะเอกก็จะไปซื้อน้ำยาย้อมผมด้วยเนี่ยอืมย้อมพงย้อมผมหน่อยดูแลตัวเองสักหน่อยนึง <laughs> ว่างั้นนะคะเพื่อนๆนะอืม
Wi-Fi is connected.
เพื่อนๆให้ดูวิววันนี้วันหยุดพรุ่งนี้ก็เตรียมไปลุยงานที่ร้านอาหารไทยจ้ะเพื่อนๆไปดูผลไม้กินด้วยที่เมืองไทยเรามันก็ไม่มีนะหิมงหิมะอย่างเงี้ยเพื่อนจ๋าถ้าเด็กๆเห็นก็คงจะชอบนะโอเคค่ะเพื่อนๆเราเอาไว้เออถ่ายให้ดูใหม่นะคะเพื่อนๆนะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาทักทายเอกับน้องแมวนะคะนะคะเพื่อนๆที่นี่อเมริกา